สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเสนอวิธีการใช้ Cutting Object นำไปใส่ในแม่พิมพ์ทั้ง Mold และ Die นะครับ เริ่มจากเปิดชิ้นงานก่อนนะอันนี้เป็นไฟล์ step ไฟล์กลางนะครับ โดยปกติแล้วไฟล์ standard จากอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะไม่มี Cutting Object ก็คือถ้าเรานำเอาไปใส่ add ในตัวแม่พิมพ์เนี่ย ก็จะไม่มี action ในการตัดส่วนต่างๆออกไปนะครับ เช่น ลบบาร์หรือร้อยผ่านในชิ้นส่วนนั้นๆนะครับ ในตัวอย่างดังนี้ครับ เราจะ add ชิ้นส่วนเข้ามาในนี้นะครับ เมื่อวางไปแล้วจะไม่สามารถตัดได้ทันทีทันใด จะเห็นได้ว่าจะไม่มีช่องในการตัดสักแผ่นเลยนะครับ แต่เราจะใส่ Cutting Object เข้าไปในวัตถุนี้ วิธีการใช้นะครับ ไปที่ Solid Cutting Object เลือกวัตถุ ส่วนที่เราจะไม่ทำการตัดเนี่ย ให้เลือกเป็นสีแดงไว้ในช่องนี้นะครับ ผมเลือกข้างบนทั้งหมดเลยนะครับ จนถึงปลายนี้ ในโหมดสีแดงในช่อง Pick Face to Remove ตรงนี้นะครับ เขาจะไม่คำนวณไปทำการ offset เสร็จแล้วเรามาเลือกตรงนี้ต่อครับ เราก็จะได้ผิวสีฟ้าอ่อนนี้มา ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำการ offset นะครับ ถ้าเราจะ offset ทั้งตัว สาม มิลก็ใส่ไปได้เลยครับตรงนี้ แต่ถ้าเราจะใส่เป็นบริเวณทีละจุดก็สามารถปรับแต่งได้ตามนี้ครับ อันนี้ offset หกสิบ body ตรงนี้ offset จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ offset หนึ่งมิล บริเวณนี้ offset จุดห้า เราก็จะได้ cutting object ไว้ตัดวัตถุตามภาพนี้ครับ เมื่อเราโอเคไป เราจะได้ cutting object อยู่ด้านหลังแบบนี้ สีเขียวอ่อนที่ท่านเห็นนี่ก็จะไปตัดกับตัวแม่พิมพ์นะครับ โอเค เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ กลับไปตัวแม่พิมพ์นะครับ เลือกที่วัตถุที่เรา add ใส่เข้าไปเมื่อสักครู่ แก้ edit นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามี cutting ตรงนี้แล้ว เราสั่ง cut ตัวโปรแกรมก็จะทำการ cut อัตโนมัตินะครับ ตามนี้เลยอ่าจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะทำการตัดตามที่เรา offset ไว้ครับ วิธีง่ายๆในการทำ cutting object กับคลิปสั้นของ Cimatron สวัสดีครับ